รู้สิ่งที่ได้ยินโดยยากยิ่ง
รู้สิ่งที่ได้ยินโดยยากยิ่ง ไม่ต้องใช้คำมากมายเลยนะคะ แต่รู้สิ่งที่ได้ยินโดยยากยิ่ง ยากแม้แต่จะได้ยิน มีธรรมะจริง วิทยุรายการธรรมะ ไม่เปิดวิทยุจะได้ยินไหม เพราะฉะนั้นแม้แต่จะได้ยินก็ยากยิ่ง เมื่อได้ยินแล้วนะคะ ที่จะรู้จะเข้าใจคำที่ได้ยิน ก็โดยยากยิ่งใครจะประมาทบ้างคะ ว่าเดี๋ยวก็รู้ เมื่อไหร่จะรู้ คำว่าเมื่อไหร่จะรู้ถ้าเข้าใจจริงๆจะไม่มีเลย เพราะว่าคำตอบคือความเข้าใจของคนนั่นเองค่ะ ถ้ายังไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วจะถามว่าเมื่อไหร่จะรู้ได้ยังไง ก็เวลานั้นก็ไม่รู้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่จะรู้ก็คือว่าค่อยๆเข้าใจขึ้น เข้าใจขึ้นแค่ไหน ก็รู้ว่าเข้าใจเพียงเท่านั้นแต่พระธรรมที่ทรงแสดงไว้เนี่ยค่ะมากมาย แล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อที่จะให้คนเนี่ยไปในทางที่ผิด ถ้ามีการไม่ประมาทและเคารพในการฟังพระธรรมจริงๆ ว่าฟังเพื่อเข้าใจแต่ละคำ ไม่ใช่คิดเอง และก็ไม่ใช่หวัง และไม่ใช่เพื่อเรา เพราะเหตุว่าเพียงฟังว่าทุกอย่างเป็นธรรมะเป็นเพียงสิ่งที่มีจริง เมื่อเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปถ้าเข้าใจอย่างนี้จริงๆเนี่ยมีเราที่จะไปหวังอะไรไหมคะ เพราะฉะนั้นตราบใดที่คิดเมื่อไหร่จะรู้ เมื่อไหร่จะเข้าใจ ขณะนั้นไม่ได้เข้าใจธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริงเพียงชั่วคราว ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวนี้ที่กำลังปรากฏ เกิด ปรากฏ ดับไป แต่ว่าไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นฟังต่อไปนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าปัญญาเท่านั้น ความเข้าใจเท่านั้นค่ะที่จะค่อยๆเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ซึ่งรู้ได้โดยยากยิ่ง ไม่ใช่ยากธรรมดา อย่างสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเนี่ย พูดทุกวัน ได้ยินบ่อยๆ ถ้าได้ยินมากกว่านี้อีกไปเรื่อยๆ ในสังสารวัฏ มีหรือที่จะไม่เริ่มเข้าใจจริงๆว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนั้นนะคะ ไม่ใช่วันที่เพียงหวัง แต่ต้องมีเหตุที่สมควรว่าถ้าไม่มีการได้ยินได้ฟังธรรมะเหมือนกับได้เฝ้าได้ฟังพระธรรมจากพระโอษฐ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งเราก็จะประมาทแต่ว่าผู้ที่มีปัญญาน้อยในกี่อสงไขยมาแล้วก็อาจจะเคยได้เฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่รู้ว่าพระองค์ไหนแต่เมื่อมีปัญญาน้อยก็รู้เหตุว่าทำไมปัญญาน้อย ฟังตั้งใจด้วยความเคารพอย่างยิ่งหรือเปล่า หรือฟังแล้วเข้าใจมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ธรรมะไม่ใช่ใครเลยทั้งสิ้นซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วดับไปเลยเหมือนฟ้าแลบ เก็บไว้ได้ไหม เห็นชัดเจนหรือยังว่าอะไรเป็นอะไรเพราะว่าแสนสั้นเพราะฉะนั้นแต่ละคำที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะคะก็ดับไป ไม่ใช่หน้าที่ของใครเลยค่ะนอกจากธรรมะคือสังขารขันธ์เพราะฉะนั้นเข้าใจเมื่อไหร่นะคะ ต้องโยนิโสมนสิการะหรือเปล่าคะ ต้องไปทำอะไรหรือเปล่าก็ชอบไปคิดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเพราะสภาพธรรมะกำลังทำไม่มีใครทำเข้าใจเมื่อไหร่ก็คือเจตสิกที่เป็นโสภณเจตสิกเกิดขึ้นทำกิจการงานและปัญญาขณะที่เข้าใจถูกก็มีที่จะสะสมต่อไปนี่คือการฟังธรรมะด้วยการตั้งตนไว้ชอบซึ่งไม่ใช่เราแต่ปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้นปัญญาคือความเห็นถูกความเข้าใจถูกซึ่งเกิดในขณะที่ฟัง โดยยากยิ่ง เพราะฉะนั้นในขณะที่เข้าใจเมื่อกี้นี้เองนะคะก็ละคลายความไม่รู้ไป น้อยมากทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะคะและสิ่งที่สะสมมามากๆวันหนึ่งก็สามารถที่จะหมดได้ เหมือนคนที่อยู่คนละฝั่งของมหาสมุทรไปสู่อีกฝั่งหนึ่งได้ แต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคือปัญญา